ครับผมวันนี้ก็รีวิวนะครับผมอยู่กันที่อำเภอจุนนะครับผมจังหวัดพะเยานะครับผม ก็เดินทางนะครับผมมาเป็นคันสุดท้ายนะครับผมตั้งแต่ ทำอยู่อุบลนะครับผม อุบลโคราชนะครับมาถึงพะเยาเชียงรายเชียงใหม่นะครับผมคันนี้ก็คันสุดท้ายแล้วครับผมก็จะกลับร้านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 นะครับผม คลิป วิดีโอที่ผู้ชมได้ชมกันอยู่ก็เป็นวันที่ 29 นะครับผม 29 ธันวาก่อนจะปีใหม่นะครับผม เพราะว่าคลิปเราเยอะกว่าจะได้ลงก็ค่อนข้างนานนะครับนะก็เก็บภาพบรรยากาศครับผมรอบๆครับ โอ้โบเล็กมัน ไม่ค่อยแรงเลย แต่ก็ดีกว่าเดิมๆอยู่ครับผมแรงไม่มากแต่ก็ดีกว่าขับเดิมๆนะครับผม ไม่ถึงนะ กับไคโอติ50นะครับผม โบเล็กยังไม่ถึงนะ เครื่องมันใหญ่ ไม่เหมือนคูโบต้านะคูโบต้าโบเล็กเหมือนจะแรงนะแต่ไคโอติโบเล็กแล้วเหมือนจะ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยถึงอะเอาง่ายๆไม่ค่อยถึง ต้องเล่นโบใหญ่ๆหน่อย นะครับผมก็สำหรับ ความแตกต่างยังไงก็แตกต่างนะครับผม แต่อาจจะแตกต่างไม่เยอะนะครับผมไม่ชัดเจนมากมายแต่เรื่องประหยัดน้ำมัน save น้ำมัน ยังไงก็ save แน่นอนครับผม ก็เป็นรถ เกาหลีไหม ช่างก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม ก็สองฝั่งนะครับผมก็มีแต่ภูเขานะครับผม ก็มายากไปยากนะครับผมแต่ก็ไม่เกินความสามารถของทีมงานเรานะครับผม จะมาอีกรอบก็ต้องเคลียร์งานหน้าร้านหมดก่อนนะครับผมถึงจะได้เดินทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้ช่างโพดใส่เกียร์อะไรแล้วช่างก็ไม่มั่นใจเรื่องเกียร์นะครับผม วันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผม อาจจะไม่ได้รีวิวนานนะครับผม เพราะว่า กล้องเวลา อากาศร้อนมัน กินแบตนะครับผมเครื่องมันร้อนแล้วมันจะตัด ก็พอคร่าวๆนะครับผมเช็ครายละเอียดให้ลูกค้านะครับผม การรั่วซึมจุดต่างๆนะครับ เพราะว่าไคโอตินะครับผมมันมีหลายจุดที่ต้องแปลงนะครับรถไม่เหมือนเพื่อนเขาครับผมต้องแปลงนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม กับไคโอติ50โอเคครับผมส่งงานครับผมที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับขอบคุณครับ